โรงเรียนบ้านหนองนาคำ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 1 จำนวนนักเรียนในวันเปิดภาคเรียน จำนวน 527 คน ครูและบุคลากรและนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จำนวน 38 คน มาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 1. ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดสวัสดิภาพของนักเรียน จัดให้มีครูเวรคอยรับนักเรียนในตอนเช้า และส่งนักเรียนบริเวณประตูทางเข้าโรงเรียนในตอนเย็น คณะกรรมการสภานักเรียนและครูคอยอำนวยความสะดวกในการจัดการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน การรับส่งนักเรียนไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาส่งภายในบริเวณโรงเรียน ยกเว้นผู้ปกครองระดับปฐมวัย มีระบบกล้องวงจรปิดดูแลความปลอดภัยครอบคลุมทุกบริเวณ ด้านการจัดอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย แบ่งเขตรับผิดชอบในการทำความสะอาดบริเวณให้นักเรียนรายชั้น โดยครูประจำชั้นคอยกำกับดูแล ซ่อมแซมประตู หน้าต่าง ระบบสาธารณูปโภคต่างๆ ดูแลความเรียบร้อยของอาคารสถานที่ อาคารเรียนและอาคารประกอบ ห้องน้ำ ให้สะอาดและพร้อมใช้งาน ตัดหญ้ารอบบริเวณโรงเรียน จัดเก็บโรงอาหาร สถานที่ประกอบอาหาร โต๊ะ เก้าอี้ ให้สะอาด ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ การให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ จัดห้องพยาบาลให้สะอาด มีเวชภัณฑ์ครบพร้อมให้บริหาร กำกับการจำหน่ายอาหารภายในบริเวณโรงเรียน โดยงดจำหน่ายน้ำอัดลมทุกชนิด น้ำหวานที่มีน้ำตาลสูง และขนมกรุบกรอบที่มีน้ำตาลสูง บริการอาหารกลางวันให้ครบ 5 หมู่สะอาด ถูกสุขลักษณะและเพียงพอกับจำนวนนักเรียนกันภัยธรรมชาติ
การป้อง
ติดตามข่าวสารจากทางราชการเกี่ยวกับสภาพดินฟ้าอากาศ สำรวจพื้นที่เสี่ยงภัยภายในบริเวณโรงเรียน ดูแลให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัย มีระบบการสื่อสารสำรองผ่านวิทยุสื่อสาร เพื่อติดต่อประสานงานระหว่างคณะครู ในกรณีเร่งด่วนและฉุกเฉิน การป้องกันโรคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โรงเรียนให้ความรู้แก่นักเรียนในการระมัดระวังโรคที่ระบาดในช่วงฤดูฝน เช่น โรคไข้เลือดออก โรคมือเท้าเปื่อย โรคไข้หวัด และให้ความรู้เกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 การป้องกันฝุ่น โดยการสวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันฝุ่นได้ ในกรณีฉุกเฉินสามารถนำส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองนาคำ และส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอุดรธานีได้ การป้องกันภัยจากยาเสพติด ประชุมผู้ปกครองนักเรียน ชี้แจงระเบียบ ข้อห้ามในการปฏิบัติตนเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ใบกระท่อม กัญชา ในขณะที่นักเรียนอยู่โรงเรียน มีคณะกรรมการสภานักเรียนตรวจกระเป๋าเพื่อค้นหาสิ่งของต้องห้ามก่อนเข้าโรงเรียนในตอนเช้าทุกวัน ให้ความรู้เรื่องโทษภัยของยาเสพติด การป้องกันตนเองไม่ให้เสพยา ครูประจำชั้นคัดกรองเพื่อหาคนที่อยู่ในภาวะเสี่ยง เมื่อพบก็จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันหาทางแก้ไขต่อไป การป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ตรวจค้นกระเป๋าและเข้มงวดกับการเข้าออกของบุคคลภายนอก เพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดอาวุธ มีการเฝ้าระวังจุดเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยงต่อการก่อความรุนแรงทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีระบบเสียงตามสายเพื่อแจ้งเตือนภัยหรือเหตุร้ายภายในสถานศึกษา 2. การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน วางแผนในการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบ 100% ภาคเรียนละ 1 ครั้ง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจ จัดกิจกรรมแนะแนวในการส่งเสริมทักษะวิชาการและทักษะอาชีพ จัดกิจกรรมและให้ความรู้เพื่อสร้างความตระหนักเกี่ยวกับภัยที่จะเกิดขึ้น และแนวทางการป้องกันภัยจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี 3. การจัดสนับสนุนค่าใช้จ่าย จัดการสนับสนุนค่าใช้จ่ายแก่ผู้ปกครองตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในภาคเรียนที่ 1 จำนวน 5 รายการ ได้แก่ ค่าจัดการเรียนการสอน ค่าหนังสือเรียน ค่าดีไวซ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้นักเรียนได้รับครบทุกคน วางแผนในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยคำนึงถึงความปลอดภัยและความถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ